ช่วยด้วย อะไร ได้เวลาทำกับข้าวแล้วเบคอนที่เหลือแต่ซอง ไส้กรอกมินิค็อกเทล เวโรน่าแบบอย่างดีจากซีพีปูอัดราคาถูกๆข้าจะทำกับข้าววันนี้เป็นข้าวผัดสวรรค์มีฟองเริ่มต้นนะครับเราต้องทำการ หั่นเบคอนอย่างวิถีพิถันนะครับซึ่งการหั่นเบคอนเนี่ยต้องหั่นให้ถูกวิธีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแบบปราณีตอย่างรุนแรงนะครับซึ่งการหั่นเนี่ยมันต้อง hardcore แบบนี้ การเอาปูอัดออกมาการเอาปูการ ต่อไปเราจะเป็นวิธีการหั่นปูอัดที่ถูกต้องนะครับว่าการหั่นปูอัดเนี่ยมันจะต้องช้าอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ hardcore มาก
โอ้
ซึ่งการหั่นปูอัดแบบนี้จะทำให้เราประหยัดเวลาในการหั่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งรายการต่อไปจะเป็นการหั่นเวโรน่านะครับเวลาทำการหยิบออกแล้วนะครับ เย้ มะนาวอย่างดีแล้วก็มีเพื่อความอร่อยในการกินอาหารแต่ก่อนอื่น ไส้กรอกนี่น่ากินมาก
โอ้
การหั่นไส้กรอกเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้เวลามากนะครับเราไม่สามารถ hardcore มากจนเกินเหตุได้เพราะว่านิ้วคนทำเนี่ยอาจจะขาดได้นะครับ
โอ้ นี่คนทำมาจากขาดได้
แน่นอนครับมันมี
ไม่ขาด
อยากเล่นมุกนะครับว่านิ้วโดนบาดแต่มันไม่ใช่บาดมันเป็นถ้วยเพราะฉะนั้นเราอย่าเลยครับเราวางไข่อะไรอย่างนี้นะครับทำการตอกไข่นะครับ นี่คือสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะเกิดในอีกไม่กี่เดือนนะครับแต่เรามากินมันก่อนที่มันจะเกิดครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับใช่ไหมครับทุกคนหลายคนก็ต้องคิดเหมือนกันครับว่าไม่นะอีกนิดเดียวมันก็จะได้เกิดเป็นลูกเจี๊ยบที่น่ารักแล้วแต่ว่าเนี่ยลูกเจี๊ยบของเรามันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่เป็นไรแกต้องรอด สิ่งชีพแล้ว
กลายเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะ
เย้ ได้แล้วกูก็ติดแล้วเย้ อันนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับสำหรับข้าวเนี่ยต้องใช้อย่างดีเลยนะครับใช้ของห่วยนี่ไม่ได้นะครับการใส่ข้าวลงไปในนี้เนี่ยน้ำมันที่ผมว่าร้อนที่จะร้อนได้ที่แล้วนะ เย้ นี่ครับซีอิ๊วดำนี่คือการทำกับข้าวระดับสูงนะครับระดับ advance เลยนะครับคิดซะว่าข้าวเนี่ยเป็นทะเลทรายซาฮารานะครับส่วนซีอิ๊วดำเนี่ยนะครับก็คือ
คล้ายๆการละเลง
ศพคนตาย ระหว่างเดินบนทะเล หลังจากที่ทะเลทรายซาฮารามีผู้คนลุกตามจำนวนมาก UFO ก็เข้ามา แล้วเราก็ถึงเวลาของสุดยอดเครื่องปรุงในตำนานแล้วไม่ใช่เครื่องปรุงมันคือกับข้าวผมจะเริ่มใส่ลงไปนบัดนาวเลยนะครับ โอ้อย่างเยอะครับ
โอ้
โอ้ผู้ชมทางบ้านคงหิวกันแล้วสิเห็นอย่างนี้แล้วอ่ะเอาล่ะแล้วครับคุณบูมพยายามคลุกให้มันดีๆหน่อยนะครับมันหกไปเยอะมากแล้วเราเสียดายของกินนะครับใส่พริกไทยหน่อยต้องใส่เยอะๆครับเพราะว่าปริมาณกับข้าวเราเยอะเราก็ต้องเพิ่มปริมาณเครื่องเทศตามไปด้วยนะครับ เอาล่ะตอนนี้ก็คงได้ที่แล้วแหละครับนี่ให้เราวางชามไว้อย่างนี้ แล้วก็ให้เราเริ่มทำการตักโอ้โหปริมาณเยอะมาก ขายให้ ชามละ580 เยนขอบคุณเกณฑ์ในชายและขอบคุณพระเจ้าที่ประทานอาหารมื้อนี้มาให้กูกินทั้งกูแม่งเป็นคนจ่ายตังค์ซื้อมาเองแล้วก็ทำแดกเองหมดตามเมนเกณฑ์ในชายด้วย รสชาติมันก็อร่อยดีนะ ถ้าอยากทำอาหารกินเองเป็นแล้วก็ความกล้าคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้รับอาหารที่แสนจะอร่อยมากินเองจงลองดูแล้วคุณจะได้กินครับไว้เจอกันปางหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
牧師の真理は何ぞと知りもせず出雲れし敵の種諸刃の剣猫派には歯を向け守るべきものだけを信じてあなたままに君は君を放て。